เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม MR. V กันอีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมโอเค คลิปนี้ผมก็จะไม่ได้มาเชิงว่าเล่นเกม One Punch Man นะคลิปนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่ผมเข้าไปในกรมทหารทหารอากาศนะครับก็ เริ่มยังไงเดียก็ผมจะใช้เกม One Punch Man เป็น back หลังแล้วกันนะครับ <laughs> คิด back หลังไม่ออก background ข้างหลังนะครับโอเคก็ประมาณนี้ก็ก่อนก็วันแรกที่ผมเข้าไปนะก็ เอาตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็ประมาณว่าครั้งแรกที่ผมเข้าไปในกรมทหารนะครับก็เป็นทหารอากาศนะครับก็อยู่ในภาคใต้นี่แหละ ผมไม่รู้เขาให้บอกหรือเปล่านะว่าอยู่ทหารอากาศตกอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันผมขอไม่บอกดีกว่านะครับก็ save ตัวเองไว้ก่อนนะก็อยู่ในแถวภาคใต้นะครับก็วันแรกที่เข้าไปนะ <laughs> เข้าไปด้วยความมึนงงนะครับแล้วก็คนอีกประมาณ200กว่าคนนะครับก็มึนงงเหมือนกันนะครับก็จังหวัดที่ผม ภาคใต้ของผมก็มันรวมภาคใต้หมดเลยนะครับก็ประมาณนี้ส่วนที่มันแตกต่างจากทั่วไปก็คือของผมเนี่ยมันจะเป็น รุ่นโควิดนะซึ่งรุ่นเนี่ยของผมเนี่ย6มันจะมีพวก6เดือน1ปี2ปีนะครับส่วนมากพวก6เดือนเนี่ยถ้ารุ่นแบบปกติไม่ติดโควิดเลยนะก็ จะน้อยนะครับก็ประมาณสัก 40-50 คนนะแต่รุ่นผมนี่6เดือนประมาณ100กว่าคนนะครับ <laughs> ก็สมัครมาเยอะแยะเลยนะติดโควิดช่วงโควิดด้วยก็ประมาณนี้ เขาก็เลยบอกว่ารุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่มี6เดือนเยอะที่สุดแล้วนะซึ่งผมก็เป็น6เดือนหนึ่งในนั้นนะครับก็ประมาณนี้ผมใช้วุฒิปวสในการยื่นลดสิทธิ์นะก็วันแรกที่เข้าไปก็เขาให้ใส่ชุดเขาให้ใส่เสื้อเขาเรียกเสื้อจับหมูนะครับก็เป็นเสื้อน้ำเงินเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ เสื้อน้ำเงินแล้วก็เขียนว่ากองทัพอากาศนะครับแล้วก็ใส่กางเกงคล้ายๆกางเกงนักเรียนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกอะไร ก็เป็นกางเกงนักเรียนขาสั้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ให้ใส่รองเท้าแตะนะครับซึ่งไม่ใช่ช้างดาวนะครับ <laughs> เป็นกระต่ายดาวนั่นเองนะครับ <laughs> ก็เป็นอะไรที่ฮามากนะครับซึ่งหลุดง่ายมากเวลาเขาเรียกรวมแถวรวมอะไรนี่คือวิ่งกันหลุดกันหมดเลยนะครับก็มีอยู่ผู้เดียวนะต้องรักษาให้ดีของผมก็ยังไม่ขาดเลยนะตอนนี้ก็รักษามาได้นะครับ โอเควันแรกที่เข้าไปนะครับก็ พูดวันแรกหลายรอบแล้วนะ <laughs> โอเคก็เข้าไปแล้วนะครับปุ๊บเข้าไปปุ๊บเขาก็จะตรวจเขาจะเรียกชื่อตามจังหวัดนะครับเรียกชื่อแล้วก็มาขานชื่ออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตรวจอุณหภูมินะครับตรวจโควิดเนี่ยปกติแล้วก็ล้างมือแล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องประชุมนะของผมจะมีอยู่ หน่วยฝึกทหารใหม่เนี่ยจะมีอยู่2อาคารนะครับเขาเรียกว่าเป็นมุกนะครับ1อาคารเนี่ยจะมี2มุกนะครับผมซึ่งผมอยู่ในมุกที่3นะครับคืออาคารที่2อาคารที่2แต่เป็นมุกที่3นะครับก็ เขาจะเรียกเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกนะครับประมาณนี้ผมเข้าไปในห้องประชุมนะซึ่งห้องประชุมเนี่ยจะอยู่ อาคาร2มุกที่ มุกที่อะไรนะ3 4มุกที่4นะครับก็ไปนั่งครับแล้วก็เขาก็จะเรียก แยกหมู่กับแยกหมวดนะครับ ซึ่งหมู่หมวดเนี่ยเขาจะเรียกตาม ปีหรือ ที่เราติดนะครับ เช่นปี 1 ปีหรือ 2 ปี 6 เดือนอะไรแบบเนี้ย ส่วน 6 เดือนก็จะอยู่ด้วยกันกับ 6 เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนปี 1 ปีเขาจะจับคละกันนะครับ ว่าจะอยู่หมวดไหนหมู่ไหน ซึ่งผมได้อยู่หมู่ 3 หมวด 2 นะครับ ก็ 6 เดือนจะมีอยู่ 2 หมวดนะครับมี 3-2 กับ 4-2 นะครับ เป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ ก็ เฉลี่ยคละๆกันก็ได้ประมาณสักเท่าไหร่นะ 3 2 ก็ 50 ประมาณ 50 คนนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค วันแรกก็เข้าไปปุ๊บ ผมจำได้ว่า ได้กินข้าวเลยนะครับ ก็เขาจะให้ต่อแถวไปกินข้าว ใช่ครับ ต่อแถวกินข้าว ข้าวราดแกงนะครับ ตอนนั้นเขาจะเอาหม้อจากโรงเลี้ยงนะครับ ที่หม้อที่ใส่ข้าวแล้วก็ใส่แกงนะ แล้วก็เอาจานมาให้เราถือคนละลูกนะครับ แล้วก็มีช้อนส้อมนี่เขาจะแจกทีหลังนะครับ แล้วก็ให้เราเอาไปกินข้าวนะครับ กินเสร็จแล้วก็เขาก็ให้แก้วมา1ลูกนะครับ มันจะเป็นอาวุธเฉพาะกายเราเลยนะครับ ก็มีช้อนส้อมแล้วก็มีแก้วด้วยนะครับ <laughs> ก็ได้อยู่นะครับ ก็ เขาเรียกเป็นอาวุธประจำกายนะครับ ห้ามหายนะครับ ไม่งั้นก็ฟาร์ม <laughs> ถ้าหายก็ฟาร์มของเพื่อน <laughs> เร็วมากเลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้เขาก็ให้กิน ผมจำได้วันแรกผมได้กิน แกงส้มนะครับ แล้วก็มีปลาทอดนะครับ คล้ายๆปลาทูทอดนะครับ มันจะเป็นปลาแล้วก็ เอามาทอดนะครับ แล้วมีชูสองด้านนะครับ ผมไม่รู้เรียกอะไร เดี๋ยวผมค่อยขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ผมกินไป ได้ พอกินเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกเข้าไปในห้องนั้นเหมือนเดิม แล้วก็พอแยกหมู่ ตอนนั้นคือแยกหมู่อะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตัดผมนะครับ ตัดผมเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่นานมากเลยนะครับ ก็กินเวลาไปตั้งแต่เที่ยงถึงเย็นเลยนะครับ ก็เมื่อตัดผมเสร็จก็ไปอาบน้ำนะครับ ตัดผมโกนหนวดอะไรอาบน้ำแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นชุดอ่อนนะครับ ใส่ชุดอ่อนใส่แต่เสื้อนะครับ ก็คือจะเอามาถ่ายรูปเป็นบัตรทหารนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ซึ่งเมื่อใส่ชุดอ่อนอะไรเสร็จก็ จำได้ว่าวันแรกไม่มีอะไรนะ ก็ ถ่ายรูปใส่ชุดอ่อนเสร็จแล้วก็ได้เวลาอาบน้ำนะครับ อาบน้ำตอนเย็นก็ประมาณนี้ แล้วก็ได้กินข้าวอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งข้าวก็เหมือนเดิมครับ เขาก็เอา ข้าวที่เป็นหม้อนะครับ แล้วก็ตักใส่จานให้เรา แล้วก็กินเรียบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ล้างถ้วย เอาละครับก็ถึงเวลาตอนมืดนะครับ ตอนมืดวันนั้นผมก็จำไม่ได้นะ มันก็นานแล้ว ก็ น่าจะ เขาน่าจะสอนวิธีใช้เป่านกหวีดนะครับ ปิดนี่คือ จะสื่อคำสั่งนะครับคือเป่าปิดปิดเดียวนะครับก็จะเรียกเป่าสมมตินะครับปิดแล้วก็ให้เรียกพลทหารนี้เข้ามาเราก็ต้องสื่อคำสั่งเป็น3ครั้งนะครับสื่อคำสั่ง3ครั้งเพื่อจะให้พลทหารนั้นเข้ามานะครับก็ถ้าสื่อไม่ดีก็โดนแดกนะครับซึ่งการโดนแดกนี่คือการแดกนี่คือหมายถึงการให้เราออกกำลังกายนะเช่นวิดพื้นอะไรแบบเนี้ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้เขามันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับก็คือการลงโทษแบบให้ออกกำลังกายนะครับก็นั่นแหละเขาเรียกว่าโดนแดกนะครับซึ่ง เดินแดกมันมีหลายวิธีหลายท่ามากเลยผมนับไม่ไหวก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ <laughs> ลองเข้าไปอยู่สมัครเข้าไปอยู่ในกรมสักเดือน2เดือนเพื่อนๆก็จะเข้าใจแบบผมนะ <laughs> โอเคก็ จบวันแรกหรือยังนะอ๋อยังไม่จบนะครับก็ วันแรกเมื่อ แล้วก็เขาจะให้แจกชุดนะครับแจกชุดขึ้นไป บนโรงนอนนะซึ่งโรงนอนของผมก็อยู่มุก3นะครับก็คืออาคาร2มุกที่3นั่นเอง ซึ่งก็โรงนอนผมก็จะมีของนะครับเช่นพวกกระ อะไรเขาเรียกอะไรนะ โคมไม่ใช่โคม มันภาษา <laughs> เขาเรียกเป็นอะไรวะ ถังนะครับกระถางสีดำนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้นะแล้วก็มี กระถางมีเสื้อมีผ้ามีหมวกมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยนะครับตอนนั้นวันนั้นที่เขาแจกแล้วก็เราให้เรา ดับของที่อยู่ในตู้นะซึ่งผมเอา อะไรนะ กระเป๋าไม่ได้กระเป๋าแขวนนะครับที่ว่าใส่ไปโรงเรียนนะครับซึ่งแต่ของผมมันไม่ได้ ผมเชิงเอากระเป๋าไปเที่ยวมากกว่านะครับเอาก็เอามา <coughs> เอาไปใส่ตู้นี่คือเต็มเลย <laughs> ก็จัดไปจัดมาก็เข้าได้นะครับไม่ใช่ก็คือใส่ของหมดนะครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยก็คือประมาณนั้นแล้วก็ก่อนเข้ามาเนี่ยเขาจะมีการค้นตรวจด้วยนะครับก็คือต้องแก้หมดเลยนะครับแต่ว่าของผม6เดือนนี่เขาน่าจะไม่เอาอะไรมากครับเขาก็ให้แก้ให้เหลือแค่เกงในนะครับส่วนของคนอื่นนี่คือ1ปี2ปีนี่ เขาแก้หมดเลย <laughs> คือหมดเลยครับเอาง่ายๆก็คือไม่ได้ใส่อะไรนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็เขาจะเช็คโทรศัพท์อะไรด้วยนะครับก็ มันเป็นขั้นตอนปกตินะที่เขาตรวจอยู่บ่อยๆก็ประมาณนี้นะ มีอะไรอีกนะ อ๋อแล้วก็มีพวกให้เรากรอกประวัติส่วนตัวนะซึ่งเป็นประวัติโดยย่อนะครับ ก็เรากรอกไปนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนพักอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรก็ประมาณนี้นะ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับวันแรกนี่คือไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับซึ่ง มันจะเริ่มมีอะไรมาเมื่อวันที่3เป็นต้นไปนะครับซึ่งก็ วันแรกก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วมั้ง น่าจะมีอะไรนะจ่าเวรก็มาพูดคุยเรื่องว่าชีวิตประจำวันนะรปป.ก็คือ ระเบียบปฏิบัติประจำวันนะครับก็ทำอะไรมั่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ก็คือตี 5เนี่ยก็คือเป่าตื่นนะครับตี 5ส่วนตี 5:30เนี่ยก็คืออาบน้ำแต่งตัวของผมนะในทหารอากาศของผมนะ ของทุกที่ไม่น่าจะเหมือนกันนะครับตี 5:30นี่ก็คือ เตรียมรวมนะครับก็คือมารวมก็คือต้อง ล้างหน้ามาแปรงฟันอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็รวมที่จะมาออกกำลังกายตอนเช้านั่นก็คือมาวิ่งนะครับก็คือเมื่อเป่ารวมปุ๊บตี 5:30เนี่ยก็จะมานับยอดก่อนนะครับว่าไม่มีทหารหนีไปนะครับแล้วก็พอนับยอดครบปุ๊บ เขาก็จะพาไปวิ่งนะครับซึ่งการวิ่งนี่ก็คือ จะวิ่งไปธรรมดาก่อนนะตอนแรกเขาไม่มีนับก้าวนะครับของผมจะนับก้าวตอนวันที่3เป็นต้นไปนะมั้ง ทีแรกก็จะให้เดินก่อนนะครับให้เดินแล้วก็ก้าวเวลาก้าวเท้าซ้ายนี่เขาจะเรียกว่าซ้าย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 ผม ตอนนั้นที่ผมเดินไปโรงเลี้ยงนะครับโคตรโคตรหนวกหูเลยครับมันไม่รู้เป็นอะไรมันซ้ายซ้ายซ้ายตลอดจนกว่าจะถึง ที่หมายของเรานั่นเองนะครับก็จะเดินไปแบบนี้เป็นระยะไม่กี่วันนะครับแล้วก็จะให้เริ่มเป็นนับก้าวนะครับนับก้าวก็คือ คำสั่งเนี่ยจะตกที่เท้าซ้ายนะครับสมมุติคำว่านับนับ นับเนี่ยก็คือเท้าซ้ายพอคำว่าก้าวก็คือเท้าซ้ายอีกทีก็คือเช่น เดินคุณกำลังเดินนะครับซ้ายขวาซ้ายเนี่ยแล้วก็ซ้ายขวาซ้าย เท้าซ้ายเนี่ยจะตกคำว่านับแล้วก็ขวาขวานี่คือเว้นไว้นะครับแล้วก็ ซ้ายอีกทีก็คำว่าก้าวครับแล้วให้เราพูดคำว่า1เท้าซ้ายเหมือนกันนะครับ1แล้วก็เว้นแล้วก็2ประมาณนี้โอเค อันนี้เป็นเรื่อง ที่ว่า ไม่อุบัติเหตุสักเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะ ต่อไปก็มันน่าจะเข้าเนื้อเรื่องถึงวันที่2แล้วนะซึ่งเดี๋ยววันที่2ก็จะทำเป็น EP ต่อไปนะครับ ก็วันแรกก็จบไปประมาณนี้นะถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรหรืออยากรู้อะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ ก็ผมก็ น่าจะอธิบายไม่ครอบคลุมสักเท่าไหร่นะผมก็เอาที่ผมจำได้นะครับก็ประมาณนี้นะเอาแล้วก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าหากผมมีอะไรผิดพลาดถ้าหากเล่าอะไรไม่ครอบคลุมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ